แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทือนอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใจเหงางอ ครูยังลำพอง ในเกียรติของตนเสมอ มา
ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าพงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เลี้ยงลูกไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน
ถึงโรงเรียนก็เจียมจะสายจนได้เวลา เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่ใจมาหยุดพอพักผ่อน
โรงเรียนในดงป่าดอน ให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา
ให้หวยออก
ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าได้หนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลาย ปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นไทย ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตากตรำมา
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โลกครูไทยในแดน เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา
ที่ทำงานช่างสุขกันดารในป่าพงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน
ถึงโรงเรียนก็เจียมจะสายจนได้เวลา เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบลาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อน
โรงเรียนในดงป่าดอน ให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลาย ปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้ รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นไทย ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา โอ้ ละเนอ พี่เอ๋ย ลา ลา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  โอ้ พี่เอ๋ย น้องนี้ขอชื่นเชยจากนี้เลยแลนไกล จะรักพี่ ดังดวงใจ มิคลายนายนา ลา ลาลา ลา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  น้องจะรับขวัญพี่
พิธีเป็นขวัญจิต
จะรักดังชีวิต
ใจ คิดกรุณา
ลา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  ขอจงหายโศ
คน
ก
ไทยหายโรค
ให้มีโชคนะพี่จ๋า จะเอาได้ยาวขาวบริสุทธิ์ลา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 
ลา พัน มัน ผูกไว้ ที่ข้อมือของพี่
ลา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  เหมือนดังใจน้อง ผูกพันพี่ไว้ ไม่นายนี้ เอ่ยใจผูกกัน โอ้ ละเนอ พี่เอ๋ย ลา ลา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  ขอจงหายโศ
พ้น
ก
ภัยหายโรค
ให้มีโชคนะพี่จ๋า จะเอา ได้ยาว ขาวบริสุทธิ์
ลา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  พัน มัน ผูกไว้ ที่ข้อมือ ของพี่
ลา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  เหมือนดังใจน้อง ผูกพันพี่ไว้ ไม่นายนี้ เอ่ยใจผูกกัน โอ้ ละนะ พี่เอ๋ย ลา ลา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 
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยนะครับในชุดการแสดงรับขวัญพี่ เกษียณเปรมปรีดิ์ เกษมศานต์นะครับประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับ ซึ่งเป็นการรวมนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี และได้รับความร่วมมือจากครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี โรงเรียนบ้านดงยางใต้และโรงเรียนวัดสังกัดรัตนคีรีในการบรรเลงรอบนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเราด้วยนะครับ ซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับก็ได้รับการฝึกซ้อมโดยคุณครูรัตนาวดีประดิษฐ์ผลครับ อยู่ทางด้านนี้ครับ คุณครูไกรสอนกมลชาติครับ และการบรรเลงดนตรีไทยนะครับ คุณครูกำพลฤทธิ์นราครับ คุณครูทัชชานนท์ยงการนาครับ คุณครูโรงเรียนบ้านดงยางใต้ครับ คุณครูปัสุตาฤทธิ์นราครับ คุณครูโรงเรียนวัดสังกัดรัตนคีรีครับ คุณครูกฤษดาวุฒิรัตน์ครับ ส่วนการควบคุมดนตรีสากลนะครับ คุณครูธนพลจันทนงครับ และผู้ขับร้องนะครับ ประกอบไปด้วยคุณครูศิรศักดิ์ธีรันครับ คุณครูอริสราจุมโสดาครับ และคุณครูสุพินีป้องคำครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ชุดการแสดงรับขวัญพี่ เกษียณเปรมปรีดิ์ เกษมศานต์ครับ